แป้มฉางชี ชางชีไม่โดนจ้ามุด ชางชีไม่โดนจ้ามุดเซนติเนล ฮ่าฮ่า สี่ turn สิบเก้า damage โอ้โห คิตตี้ โลกิ กอดอีกห้า ร่า บวกหนึ่ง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  มาผมอธิบายให้ฟังผมอธิบายให้ฟังโลกิแบบง่ายๆคือ deck โลกิโอเคเห็นเนาะหน้าหน้าผมบังนิดนึงหน้าผมบังนิดนึง deck โลกิเนี่ย อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ copy page อ่ะอย่างนี้ดูอย่างนี้ง่ายกว่าเนาะดูอย่างนี้ง่ายกว่าคือ deck โลกิเนี่ยเราจะใส่หลักๆอยู่คือหนึ่ง Kitty Pryde สอง Queen Jett สาม Snow Guard สี่ Angela ห้า Collector หก Sentinel เจ็ดโลกิ แปด Shang-Chi Enchantress White Queen เซล่าอเมริกาชาเวสคือผมเชื่อว่าการ์ดส่วนใหญ่คุณทุกคนมีอยู่แล้วล่ะอาจจะไม่มี Snow Guard ใช่ปะอาจจะไม่มี Snow Guard แต่คือหลักๆของ deck นี้เลยอ่ะทั้ง deck เลยอ่ะมันคือการที่ว่าเราเสกการ์ดขึ้นมือ แล้วเราก็ปั๊มค่าพลังของ Collector ไปในเวลาเดียวกัน Collector อ่ะเอฟเฟกต์มันคือเมื่อเราเสกการ์ดขึ้นมือการ์ดอะไรที่เราไม่มีอยู่ใน deck ใช่ไหมขึ้นมือเราอ่ะบวกหนึ่งถูกไหม ทีเนี้ย turn ที่สองเราพยายามลง Collector ให้ได้ turn หนึ่งพยายามลง Queen Jett ให้ได้และการ์ดที่เหลือมันจะทำหน้าที่เสกการ์ดขึ้นมือปั๊ม Collector ขึ้นไปเรื่อยๆให้ Collector มันเก่งขึ้นเรื่อยๆถูกปะ ทีนี้ ปัญหาของ deck ส่วนใหญ่ที่ที่เราเจอของแบบแบบพวกเนี้ยมันเป็นเป็นเหมือน deck ไดโน่ใช่ไหมเหมือน deck ไดโนเสาร์อะคือการที่การ์ดแม่งเต็มมือเลยการ์ดเต็มมือเราเลยนะ แต่เราอะไม่สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะการ์ดมันไม่ได้ดีขนาดนั้น อ่า แต่ทีเนี้ยการมีโลกิเข้ามามันแก้ปัญหาทุกอย่างในจักรวาลโดยที่ว่าตอนเนี้ยการ์ดเต็มมือแล้วเรามีโลกิเมื่อเราลงโลกิไปปุ๊บ มันสับการ์ดทั้งหมดบนมือเราที่เรามีอยู่ณตอนนั้นอะกับ deck ของศัตรูสับฟรึบและลบหนึ่งคอร์ส สมมุติตอนนั้นเรามีโลกิกับการ์ดอีกหกใบถูกไหมเราลงโลกิไปปุ๊บสับบนมือหกใบแล้วลบคอร์สหนึ่งทุกใบ เท่ากับว่าอะไร Collector หนึ่งละ Collector บวกพลังฟรีๆเลยหก สองคือเราได้การ์ดค่าไล่ลบหนึ่งขึ้นมาหกใบ บวกกับ Queen Jett เป็นลบคอร์สสองทั้งมือ ซึ่งมันเป็นอะไรที่บ้ามากเป็นอะไรที่แบบ แบบ อารมณ์พอกับสตีฟจ็อบส์คิดค้น iPhone อ่ะ เออคือการ์ดมันบ้าขนาดนั้นเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยต่อให้ combo นี้ไม่ติดมันไม่มีปัญหาไงเพราะว่า deck เราใส่ทั้งชางชีใส่ทั้ง Enchantress ใส่อะไรที่มันแบบ ทำหน้าที่ในการแก้ตัวละคร ongoing หรือตัวละครที่ damage เยอะๆไปในตัวอยู่แล้วมันเลยไม่ใช่ปัญหา ถ้าเราเจอ deck Destroy เราใช้โลกิก็แก้ปัญหาคือแบบมันเป็น มันเป็น deck miracle ยุคใหม่อ่ะผมต้องเรียกอย่างนี้ละคือมัน มันเป็นอะไรที่แบบ innovative เป็นอะไรที่แบบปฏิวัติวงการการ์ดมากๆอันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกสำหรับ deck นี้คือมันเวอร์มันเก่ง โอเคมาถึงแน่นอนครับเราควีนเจ็ตซ้ายเพื่อความปลอดภัย แวบ คิตตี้ deck เดียวกันแล้วล่ะไม่น่าพลาดนะ เอาค้อนหนึ่งขึ้นมือ Collector มาแล้ว โอ้ boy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  Collector มาแล้วโอ้ boy เหลือโลกิกับเซนติเนลมั้งอย่างเงี้ยทรงเนี้ยใช่ปะ แว็บ ซีโร่เอ๊ะเดี๋ยว deck ชูลี่เหรอ deck ชูลี่เหรอ อย่าบอย โอเคเราใจเย็นอาร์เมอร์ ซารอนคิตตี้ อาร์เมอร์กลางวะ เขาอาร์เมอร์กลางว่ะทุกคน อย่างนี้เรา Enchanted ตอนนี้เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเราเซราตอนนี้ได้นี่หว่า เราเซราคิตตี้ตอนนี้เลยดีกว่า แล้วตอนนี้เราไม่ต้องเล่นโลกิไงตอนนี้เราเราก็เราก็สลับเอาหน้าด้านๆเลย นี่โอ้โห ตึงๆ แล้วตอนนี้เขาต้องชูรี่ปะ เนี่ยโลกิโลกิมาเราก็ไม่เล่น เราไม่ต้องเล่นหรอวะเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้การ์ดบนมือเราเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เขาได้ เราก็ Enchanted กลางถูกปะ เราลงคิตตี้เราลงหุ่นยนต์ แล้วลง White Queen ซ้าย อันนี้จะเป็นชูรี่ปะอ๋อโอเคโอเคเลสเกล ไม่โดนชางคีต่อยหน้าไป ชมแวบ ชมแวบ Taskmaster เราได้ priority นะ คือตอนนี้เขา เราเรารู้โดยโดยถ่องแท้ว่าเขาว่าเขา Taskmaster แน่ๆว่าเขาเพิ่งลงเลสเกลไปถูกปะ ทีนี้เราทำอะไรเราก็ชางชีเขาเลยเรื่องปั้งนะเราปั้งเสร็จปุ๊บ เราปั้งเสร็จปุ๊บซ้ายเขาไม่น่าสู้เราแล้วกลางโดนโดนดับสิบสี่ไปมันจะเหลือเท่าไหร่เหลือน้อยอ่ะเออ เราก็คิตตี้ขวา คิตตี้ขวา เซนติเนลซ้าย โลกิขวา snap ถูกปะ ถูกปะอย่างนี้เลยปะ แล้วเหลือเหลือเหลือการ์ดไปสองใบทำไมไม่รู้อ่ะเราเราเราลงแท็กซะก็ได้ ค่ามันเท่ากันอ่ะ คิตตี้เจฟ แป้มฉางชี คิตตี้ไพ เซนติเนล โลกีสับฟับฟับ ตึงตึงบวกสองแท็กมาสเตอร์ก๊อปโลกีบวกห้าเรียบร้อย คอมโบโชเชชะไม่สับด้วยไม่สับการ์ดด้วยการ์ดนายฉันไม่อยากได้วะ การ์ดนายฉันไม่อยากได้เพื่อ let's go คิตตี้สองตัว ตัวเดียวก่อนก็ได้ไม่รีบ ต้องการ Collector ต้องการ Collector จริงๆอ่ะ เอา Collector มาหน่อยเร็ว ไม่มี Collector แพ้แล้วนะ Double Jeff Quinjet Kitty Pryde ต้องการ Collector เอา Collector มาไม่ต้องใส่เจฟใส่ไม่ต้องใส่เจฟใส่แมนทิสหรือว่าเคเบิลแมนทิสหรือเคเบิลแมนทิสหรือเคเบิลครับ แมนทิสหรือเคเบิล ใส่แมนทิสหรือเคเบิลก็ได้เพราะว่าแมนทิสหรือเคเบิลมีแน่นอนใช่ไหมล่ะคุณอนุพล easy easy นะหลักๆคือเราต้องการให้มันแบบมีมีการจั่วการ์ดขึ้นมือเราเรื่อยๆแค่นี้ แมนทิสเคเบิลแต่ไม่ใส่คริสตัลไม่เอาคริสตัล Collector ว้าว ว้าว Collector The Big The Bag The Big The Bag สโนการ์ด โลกิ ชวบ ชวบ อันนี้เราก็โลกิ แล้วเราก็คิตตี้ไพรด์ ใช่ไหมเราสับห้าสองรอบปั๊บปั๊บ เบิ่มเบิ่ม แล้วเราตาหน้าเรายังเรายังเอาคิตตี้ขึ้นมือได้อีก work มาก โอ้โห สวย สวย เราได้เปิดก่อนครับ เราอาร์เมอร์ แองเจล่า คิตตี้ คิตตี้ เจฟ ใช่ไหม ทรงนี้ได้เนาะ อืม ทรงนี้แหละ ทรงนี้แหละ แต่มี armor เราคงไม่โดนชางชีหรอก ฝ่าฟาม ฝ่าพาม แองเจล่า คิตตี้ คิตตี้ ใหญ่เบิ่มเบิ่ม เจฟ ชางชีไม่โดนจ้า มุด ชางชีไม่โดนจ้า มุด เซนติเนล ฮ่าฮ่า เป็นไปดั่งกลอุบาย แล้วทำไมไม่ Enchanted ก่อนวะ อ๋อ เดี๋ยวชางชีมันเด้งไม่ครบเลน โอ้พี่ชาย I'm touch I'm touch I'm touch โอ้ย ร้องขอ collector collector ก็มาดิ combo ใหญ่เบิ้ม ใช่ไหม collector มาเลยอย่างไว โอเค รอบนี้ฉันจะไม่ลงนาย หิน ลงซ้ายก่อนอะปลอดภัยสุด จะแวง แอสการ์ด แอสการ์ด ทอ นั่นก็แอสการ์ด นี่ก็แอสการ์ด แอสการ์ดเต็มไปหมด ไปเวโร่ไป โอดิน เขาเด็กบิ๊กเนาะ แองเจล่า ก็ไม่มีอะไรครับ ล็อกจอ มาโยเนีย โอเค เรารู้แล้วนะว่าเราต้องชังชีไหนนะ โอเค รู้แล้วนะต้องชังชีไหนนะ รู้แล้วนะ เรารู้แล้วนะ ชังชีไหน เรารู้นะ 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 โอเค ชังชีซ้าย คิตตี้ไพ คิตตี้ไพชนะกลางไม่ได้เนาะ ยังไงเขาก็สุ่มกาชาอยู่แล้วปะ เราไป match เขากลาง เราชนะซ้ายต้อง match เขากลางถูกปะ เอ๊ะ เขาดูอีกรอบนึง แย่ที่สุดคือเขาดูอีกรอบนึง เอ๊ะ ไม่ชนะแฮะ ลุงนี้น่าจะลงกลาง เอ้า ขึ้นมาเป็นอะไร วอปส์ อ้าว ไงกันน่ะ แล้วทำไมไม่ลงกลางอ่ะ แล้วทำไมไม่ลงเมนิโต้กลางอ่ะ What ทำไมอ่ะ What the hell ชนะก็ได้ ผมยอมชนะก็ได้ อะไรครับเนี่ย อ้าวโลกีมาแล้ว ผ่านมาได้กี่ตา ต่อยอากาศ yes เศร้ามาก สไปคุง very sad What the hell ปั๊ม collector ก่อนอะจังหวะเนี้ย What the hell มันมีทางอื่นไหมเนี่ย ไม่มีทางอื่นอะ โลกิ แบกหน่อยโลกิ มี ลาด คิตตี้ โอเคตั้งสติดีๆหลักๆของเราที่เราต้องทำคือเราต้องปูเลน นี้ให้ดีแล้วลงอันนี้ฟรี เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เราก๊อปให้เต็มมือไปเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขวาต้องแรงสุดอ่ะเอาใหม่ หนึ่ง สองสาม เอาใหม่ หนึ่ง บวกสองใบ บวกหนึ่งใบ ประมาณนี้ละมั้ง โอเคไป มีอะไรมาวัดกัน มีอะไรมาวัดกัน บวกสองใบบนมือ บวกอีกหนึ่งใบบนมือ โลกิซับ คิตตี้ไพรด์ คิตตี้ไพรด์ คิตตี้ไพรด์เก้าเสมอสโนการ์ดบวกสอง ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์ สี่ turn สิบเก้า damage โคตรตึงเลยวะล่ะ โคตรตึงเลยวะล่ะ แรงสุดใจแรงสุดใจ โอเคโลกิมา No card review this turn โอเค I don't mind เออ Quinjet ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่เป็นไรนะผมพร้อมเสียสองคิวนะ snap ก่อนได้เลย Quinjet Collector Kitty Quinjet เขามี Collector แต่เราไม่มีสินะ Angela Kitty Pryde เขาจะลงโลกิเลยหรือเปล่าเขาไม่น่าลงโลกินะ เราโดนสุ่มมือทิ้งอยู่แล้วอ่ะ โอเค สับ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  โอเค เยี่ยม ตาหน้าลงโลกิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเรา จัดหนักไปเลย Collector ขอก็ได้ ถูกไหม เดี๋ยวเราไม่มี power scaling เราต้องปรับอย่างนี้ เฮ้ย Collector สองตัวเหรอ God damn เฮ้ย Collector อีกตัวหนึ่งอ่ะถูก เสร็จแล้วทีนี้เราเสกการ์ดสองใบ เราลงการ์ด ที่ใหญ่ที่สุดของเราตรงนี้ ไป โอ้ยควีนอีก ใหญ่มาก Collector สิบห้า นิฟิวรี่ ฟึบฟึบบวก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 สามเปิดเพิ่มคิตตี้ โลกิ สับอีกห้า ปรา ใหญ่กว่า ฮะ สุดยอด ชิงไหวชิงพริบแปดคิว เดือดจัดจัด เกาะ infinite เกลื่อนเลยนะเดี๋ยวนี้ อ้าวเชิดซ้ายอันตรายมาก ต้องอย่างนี้สิ ต้องอย่างนี้สิ สบู่ครับ รอการ์ดด้วยดิ ขวินเจ็ด อยากขึ้นเร็วๆแบบนี้บ้าง <laughs> เดี๋ยวก็ขึ้นครับใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นบรูท จะไหวไหมเนี่ย ดูแล้วเขาน่าจะแรงนะ เอ่อไว้ควีนซ้ายครับ ไม่รู้มีชางชีไหมแต่ไว้ควีนซ้ายไว้ก่อน อยากขึ้นเร็วๆแบบนี้ก็เล่นเน็กโลกิเลยครับเน็กโลกิมันมันเถื่อนเกินอะไม่เล่นไม่ได้แล้วจังหวะนี้ ฮึบ เซลา ซิลเวอร์เซอร์เฟอร์ เออ เดี๋ยวก่อนนะเราลง อันนี้หนึ่ง อันนี้สองมันจะบวกสองบวกหนึ่งแล้วสับด้วยโลกิอีกที นี่น่าจะเป็นเพลย์ที่ดีที่สุดของเรานะครับไม่น่าไม่น่าจะมีอะไรดีกว่านี้แล้วนะฮะ คิดว่าเขามีชังชีไหมทุกคนบลูมาเวล โอเคแย่ยากเลย โอเค โอ้ เราใหญ่อะเราใหญ่เบิ่มเลยดูดิ collector เราอะ บวกหนึ่ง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  บวกหนึ่งเต็มไปหมดเลย ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาสนับสนุนผมในการทำผลงานที่ดีๆ สนุกสนุก enjoyable อย่างนี้ต่อไปนะครับผม แล้วเราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs>